สวัสดีครับ บุญเกิดใจดีรายงานตัวอีกรอบหนึ่งครับ น้ำมาปลาโดนกินหมดครับผม ชาวบ้าน พากันมาหาปลากันครับ มารอเหวี่ยงแหหาปลากันเป็นแถว ตอนนี้น้ำมาเยอะแล้วครับผม น้ำเริ่มออกฝั่งแล้ว สวยงามมากครับผม หว่านแหได้แตกดีมากครับ ตัวผมเองหว่านไม่เป็นครับผม แค่มายืนชมยืนดูเขาเฉยๆ มาดูบรรยากาศ ริมเขื่อนนะครับผม ริมห้วยน้ำที่ไหลลงสู่เขื่อนลำปาวนะครับ ดูการหาปลาแบบวิถีชาวบ้านนะครับ หาปลากันแบบบ้านๆกันครับผม ชีวิตบ้านนอกบ้านนาครับ วันนี้ก็พามาชม เขตริมห้วยนะครับลำห้วยน้ำที่จะไหลลงสู่เขื่อนลำปาวครับ ซึ่งตอนนี้น้ำก็เต็มฝั่งห้วยแล้วเริ่มล้นออกสู่ทุ่งนา ชาวบ้านก็จะมาหาปลากันนะครับ ดูการหาปลาแบบ บ้านนอกครับผม เป็นการหาปลาแบบไม่เอาเปรียบปลานะครับ เราไม่ได้เอาเปรียบใครทั้งนั้นคือหา หว่านแหก็ได้แค่ตัวที่เข้ามาในแหนะครับ ไม่มีการสูญพันธุ์ครับ รอให้ดูการหว่านแหแบบสวยงาม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดนี่เด้อมึงอะ